พี่น้อง ว่าสิพามาเก็บเอาอันผักสะเดา ผักสะเดาไปกินกับลาบกับก้อยมัน โอ้ย กำลังพอเหยาะพอแยะอยู่พี่น้องเบิ่ง อีกอาทิตย์หนึ่งพอกินจ้ะนี่ เห็นบ่ นี่จ้ะ โอ้ย ว่าสิก้อยเนื้อซะมาสิได้มีสะเดาแล้วบัดนี้ เก็บยอดอันดอกเมเปิ้ลไปกินแทนตั๊ว สะเดากำลังป่ง ยอดเมเปิ้ลไปกินเนาะพี่น้อง กับผักติ้วเนาะจ้ะ เพิ่น อากาศดีค่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ต้นนี่บ่แม่น พี่น้องพามาเบิ่งต้นหยาดกระเทียมป่าจ้ะพี่น้อง ดอกลิลลี่คอนวาย ดอกลิลลี่ อุ้ย หลายเนี่ย มันกินบ่ได้เด้จ้ะนี่ ดอกสีขาวๆ หอมๆ นั่นน่าจ้ะ สิมาเก็บเอาอันผักอิหยังก็ล่ะ ผักติ้วไปกินกับก้อยจ้ะ กำลังพีนี่พี่น้อง โอ้ย บ่ลวกเลยค่ะ เอาไปกินขมๆ เลย น้อยหนึ่งกำลังพีนิพยุพีนิ ต้นสะเดา สะเดากำลังป่ง ต้นสะเดาเป็นแบบนี้จ้ะพี่น้อง เก็บผักกระโดน ผักกระโดนฝรั่งพี่น้อง เขาเจ้าพาเอิ้นว่ากระโดนฝรั่งว่าซั่น ต้นอันนั้น ต้นดอกเมเปิ้ลนะจ๊ะ นั่น สีส้มๆ เลยพี่น้อง เพิ่นบ่เบื่อเด้อจ้ะ เพิ่นกินได้ เพราะว่าเฮากินดอกเพิ่นได้ ยอดเพิ่นก็กินได้ เพิ่นเป็นมันๆ นี่พี่น้อง ป่าแถวนี้ขึ้นผักงาม บ่มีหมาเด้อพี่น้อง มันจะเป็นผักอีหยังลูกนี่ ต้นอีหยัง โอ้ย ข้อยบ่กล้า งามแฮง งามมาก แต่ไม่รู้ต้นอะไรจ้ะ อุ้ย พี่น้องเบิ่ง ท้องฟ้ามื้อนี้แจ่มใสขนาดจ้ะ ผักหญ้าก็กำลังป่งพี่น้องเอ้ย บ้านข่อยอยู่ใกล้ๆ ทะเลสาบพี่น้อง ย่างลงมา 5 นาที บ่แม่น 5 นาทีแม่นล่ะ 3 นาทีจ้ะ ทะเลสาบ ต้นเมเปิ้ลต้นนี้แม่นบ่พี่น้อง ต้นเมเปิ้ลจ้ะ ต้นใหญ่เพิ่น ต้นเมเปิ้ลที่เขาเจ้าเก็บกินดอกแล้วพี่น้อง แต่ว่าต้นนี้หลายร้อยปีแล้วจ้ะ คือไฮ่คือนาแต่เฮาเนาะพี่น้อง เขาเจ้าถางออกเนาะจ้ะ บักแอปเปิ้ลป่าต้นนี้ หวังว่าปีนี้ว่าสิมาเก็บเลย อย่าฟ้าวมาตัดถิ่มเด้อ จ้ะ พี่น้องเบิ่ง ดอกบักแอปเปิ้ลจ้ะพี่น้อง บักแอปเปิ้ล บักแอปเปิ้ลบ้านนั่นล่ะพี่น้อง แต่ว่ามันเกิดอยู่ทั่วไปจ้ะ ก็เลยเอิ้นบักแอปเปิ้ลป่า เบิ่งดอกเพิ่น ดอกงามงาม ปูน เสียงนกเสียงกาฮ้อง นี่คือต้นนั้นดอกผักกุ่มพี่น้อง ต้นเฒ่าแล้วจ้ะนะ ต้นเพิ่นเฒ่าก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะจ้ะ มาเบิ่งลักษณะต้นสะเดาพี่น้อง ลำต้นสะเดาจ้ะ ต้นบ่สูงจ้ะ เป็นตอก็สิประมาณนี้จ้ะ นี่ เพิ่นกำลังแทงหน่อ เห็นบ่จ้ะนะ นี่ นี่ข้างๆ จังซี่ นี่แม่นหมดจ้ะ ดำๆ น่ะ เพิ่นสิออกยอดเด้อจ้ะ